พรรคประชาธิปัตย์บ้างนะคะโอเคค่ะเชิญทางคุณรัดเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะได้ยินเลือดใหม่นี้ใจฟูเลยนะคะ40กว่าๆยังใหม่ได้อยู่นะ โอเคค่ะ <laughs> นะขอบคุณมากค่ะยังไงในเรื่องของความรุนแรงนะคะของประชาธิปัตย์เรามองในเรื่องความรุนแรงสตรีในเรื่องหนึ่งแล้วอันนี้เราให้ความสำคัญแต่จริงๆแล้วความรุนแรงมันไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับเพศใดนะคะไม่ว่าจะเป็นกับวัยใดก็ตามนะคะถ้าพูดถึงนโยบายนะคะที่ตอนนี้เนี่ยทางพรรคเราเองกำลังคุกรุ่นนะคะเร่งทำนโยบายเพื่อออกมาตอบโจทย์ปัญหาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เราสังเกตคือ เราก็วนเวียนอยู่กับเวทีในเรื่องของสิทธิสตรีสิทธิเด็กเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยคุยกันมากี่สิบปีแล้วคะ หลายมากนะคุยกันมาหลายสิบปีมากเราเรียกร้องขอให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นเราเรียกร้องขอให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าเป็นผู้หญิงไม่ได้ขอให้เป็นคนที่มีการฝึกที่เข้าใจนะคะในการที่จะจัดการเคสเหล่านี้ซึ่งมีความละเอียดอ่อนทางความรู้สึก ค่อนข้างมากซึ่งการเรียกร้องเหล่านี้เนี่ยหลายปีผ่านไปก็ยังเป็นอะไรที่เรายังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นเรามาในทางของดิจิเทคค่ะเรามาในทางของดิจิทัลหนึ่งในนโยบายที่ทางประชาธิปัตย์จะนำเสนอก็คือการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาชื่อว่าแอปพลิเคชัน My Police ค่ะแอปพลิเคชัน My Police จะเป็นช่องทางให้ประชาชนคนไทยทุกเพศทุกวัยสามารถนะคะเรียกร้องขอความยุติธรรมสามารถแจ้งความนะคะสวัสดีค่ะท่าน ค่ะสามารถเรียกร้องแจ้งความได้ ผ่านเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสบนมือถือซึ่งอันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่มอบความยุติธรรมและสะดวกสบายและสามารถติดตามได้ว่าคดีที่คุณเรียกร้องไปเนี่ยตอนนี้มีการดำเนินการไปถึงไหนแล้ว Shopee Lazada ทำให้เราได้ว่าเวลาเราสั่งของเนี่ยตอนนี้ของเราส่งจากจีนมาถึงท่าแล้วตอนนี้กำลังส่งมาที่บ้านเราแล้วถ้าเขาทำได้ตำรวจไทยก็ทำได้นะคะเราสามารถมีแอปพลิเคชันที่บอกประชาชนได้ว่าสิ่งที่เราเรียกร้องไปเนี่ยตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่มีการดำเนินการถึงระดับไหนแล้วและควรที่จะมีเป็น service agreement เลยค่ะว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยโดย general แล้วตามข้อมูลแล้วเนี่ยใช้เวลาทำกี่สัปดาห์กี่เดือนซึ่งถ้าขั้นตอนเนี่ยมันเกินระยะเวลาตามที่เป็นมาตรฐานแล้วตัวแอปพลิเคชันก็ควรที่จะบอกนะคะขึ้นเป็น flag เป็นสีแดงขึ้นมาเลยว่าอันนี้เกิดความล่าช้าและประชาชนมีสิทธิ์ที่จะสอบถามว่ามันเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นทำไมคดีของตนเองเนี่ยเกิดความล่าช้ากว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น ทีนี้ถามว่าแอปพลิเคชันเนี้ยจริงๆแล้วคือแรงบันดาลใจมาจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากผู้หญิงค่ะเป็นแอปพลิเคชันที่ตัวนี้เองเนี่ยเสนอให้กับทางพรรคและผู้ใหญ่ในพรรคเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ควรมี ทุกท่านคะเวลาผู้หญิงถูกกระทำความรุนแรง หรือว่าเกิดกรณีข่มขืนขึ้น กว่า 80% คือไม่มีการเรียกร้องขอความยุติธรรม ไม่มีการแจ้งความ เหตุเป็นเพราะอะไร เชื่อว่าหลายคนที่ทำเรื่องนี้มานานทราบดีนะคะ เพราะว่าตามสถิติแล้วคนที่กระทำความรุนแรงหรือกระทำล่วงละเมิดทางเพศนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่กับผู้หญิงผู้ชายนะคะ กลุ่มผู้มีหลากหลายทางเพศเนี่ยก็ได้รับผลกระทบตรงนี้เหมือนกัน แต่ ส่วนใหญ่นะคะ มันเกิดจากการกระทำของคนใกล้ตัว คนในครอบครัว หรือคนในชุมชนหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ที่เป็น survivor นะคะเดี๋ยวนี้เราหลีกเลี่ยงพยายามไม่ใช้คำว่า victim ใช่ไหมคะคำว่าเป็นผู้ถูกกระทำเราพยายามใช้คำว่าเขาคือผู้ที่รอดพ้นมาจากความรุนแรงนั้นเนี่ย การที่เขาจะต้องเอาความกล้าเนี่ย มาใส่ตัวเองเพื่อที่จะเดินออกจากบ้านแล้วไปสถานีตำรวจ เสี่ยงที่จะให้คนที่กระทำความรุนแรงที่อยู่ในหลังคาชายคาบ้านเดียวกันกับเขาเนี่ยได้รับรู้ว่าเขากำลังไปเรียกร้องขอความยุติธรรมจากตำรวจเนี่ย มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยาก ผู้หญิงไม่กล้าค่ะ ผู้ชายไม่กล้าใครที่โดนกระทำความรุนแรง ได้รับความรุนแรง ได้รับการทำร้ายทางจิตใจ เรื่องแรกเลยคือเขาไม่กล้า เรื่องที่สองคือเขาอาย เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่ยากที่เขาจะตัดสินใจที่จะเดินทางไปถึงสถานีตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือตรงนี้ เพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ เราจะทดแทนปัญหาที่เราขาดบุคลากรทางด้านยุติธรรมที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ หรือว่า มีความเข้าใจในความละเอียดอ่อนเรื่องนี้ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่เป็นตัว generative AI ค่ะ ตัว generative AI นี้ก็คือจะรับเรื่องร้องเรียนมานะคะ แล้วก็ถ้ามีkeyword ที่เกี่ยวกับเรื่องข่มขืน ถูกกระทืบหรืออะไรเงี้ย พิมพ์เข้ามาเนี่ย มันจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดที่มี sensitivity แล้วจะคุยด้วยความเข้าใจเป็นกึ่งๆ นักจิตวิทยาค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอฝากนโยบาย My Police ไว้จากพรรคประชาธิปัตย์เท่านี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณทางคุณเนเน่มากนะคะ
ขอบคุณสำหรับทุกข้อเสนอแนะตะกี้อยากจะขอเสริมนะคะ ทางผอ.ต้อง เพราะว่าพูดถึงในเรื่องของ gender data ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะ จริงๆ เราจะได้ยินในวงการเราสู้เพิ่งผู้เรื่องสิทธิและความเท่าเทียมทางเพศนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะพูดเรื่อง gender responsive budget เราจะพูดเรื่อง gender quota gender data เนี่ยจริงๆสำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันค่ะ เพราะว่าอย่างประเทศออสเตรเลียที่เขามีโมเดลที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จในการออกนโยบายและโครงสร้างของรัฐเพื่อ ลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยเขาเริ่มจากอะไรรู้ไหมคะ เขาเริ่มจากการเก็บ Data และพิสูจน์ให้ทางประเทศ ทั้งในภาครัฐแล้วคนที่แบบอยู่ในทุกภาคส่วนเนี่ยเข้าใจว่าเรื่องเข้าเทียมความเรื่องวันนี้ทำไมลิ้นพันกัน เรื่องเท่าเทียมทางเพศ เป็นปัญหาเศรษฐกิจไม่ใช่ปัญหาสังคม อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องปลดล็อกให้กับประเทศไทยก่อน เพราะเราจะเห็นอยู่ค่ะว่าทุกครั้งที่เราพูดเรื่องสังคม ทุกครั้งที่มีการผลักดันเรื่องสังคมใช่ไหมคะ ในภาครัฐเนี่ยติดตามยากมาก แทบจะไม่มีใครให้ความสำคัญเรื่องนี้ เหตุผลเพราะเป็นอะไรคะ เพราะเรายังมี mindset เข้าใจว่าเรื่องนี้คือปัญหาสังคม โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องสิทธิสตรีทุกคนก็จะบอกว่าอย่างตอนแรกที่บอกใช่ไหมคะ ปกติห้องจะมีแต่ผู้หญิง วันนี้ชื่นใจมากเลย มีพี่ๆที่เป็นผู้ชายมานั่งร่วมกันด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ควรที่เป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งชื่นใจ เพราะว่าทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ มันเป็นเรื่องของ อยากให้เป็นวาระของชาติเนี่ย ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของ GDP เนี่ยทีนี้ละวาระของชาติของจริง แต่ทำไมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง gender responsive budget เรื่อง gender quota หรือ gender data ขอกันมากี่ปี อาการเดิมเลยค่ะ พี่ๆสู้กันมานะคะ เหนื่อยจังเลยเนาะมันไม่เกิดขึ้น เหตุผลง่ายนิดเดียวค่ะ มันไม่มีคนทำมันไม่มีคนทำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นขออนุญาตเข้าสู่นโยบายอีกข้อหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์เราจะเริ่มต้นที่ให้ทุกกระทรวงมีคนทำเรื่อง gender เราจะจัดตั้ง gender officer ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่ต้องผูกติดกับปลัดของแต่ละกระทรวง ไม่ผูกติดกับทางฝั่งการเมือง แต่ต้องผูกติดกับปลัดทุกกระทรวง ซึ่งเราจะขอให้ทางกพรตั้งเป็น KPI กลาง เป็นแชร์ KPI ของทุกกระทรวงทุกหน่วยงานรัฐ จะต้องมีการให้ความสำคัญในเรื่องของการทำ gender budget gender quota และการเก็บ gender data ทุกกระทรวงจะต้องทำจะมีแดชบอร์ดกลางที่ขึ้นว่าทุกกระทรวงทำเรื่องนี้ครบถ้วนแล้วหรือยัง อันนี้ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ในเรื่องสังคมอย่างที่บอก เพราะว่าในเมื่อเรามีการทำอย่างเป็นรูปธรรม การทำอย่างเป็นระบบ สิ่งหนึ่งที่เศรษฐกิจไทยจะได้คือการลงทุนที่เพิ่มขึ้นพอทุกท่านทราบไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโลก ผู้ประกอบการภายนอกเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการลงทุนในประเทศที่ให้ความสำคัญเรื่องความเท่าเทียมมาก ซึ่งพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยช่วยประเทศในเชิงเศรษฐกิจได้เยอะมากนะคะ อันนี้ต้องยกเครดิตให้ทุกคนที่ทำเรื่องนี้ ซึ่ง อันนี้มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยเฉิดฉายขึ้นมาในสังคมโลก เขารู้สึกว่าประเทศนี้ไม่ล้าหลังเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการจัดตั้ง Gender Officer ขึ้นมาจริงๆ และมีการทำเป็น KPI กลางของทุกหน่วยงานรัฐจริงๆ ที่เก็บทั้งข้อมูล Gender Data Gender Budget แล้วก็มีการตั้ง Gender Quota จริงๆคำว่า Quota ขอเคลียร์นิดนึงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นเก้าอี้เพื่อ save ไปให้แค่ผู้หญิงนะ แต่เป็นโควต้าสำหรับคนที่ทำเรื่องความเท่าเทียมกันทางเพศ คุณจะเป็นผู้ชายก็ได้ เป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศก็ได้ เราเอาที่คนที่มีความชำนาญการ แล้วมีความเป็น professional ในทำเรื่องนี้เข้าไปนั่งนำตำแหน่งเหล่านี้ในทุกกระทรวง เพราะว่าทุกกระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงคลัง กระทรวงการต่างประเทศ ทุกที่ทำหน้าที่บทบาทต่างกัน แล้วมันจะมีมุมมอง gender lens ที่มองปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมากค่ะ กับอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแตะในเรื่องของสังคมสูงวัยใช่ไหมคะสังคมสูงวัยต้องบอกว่าประชาธิปัตย์เรามองในเชิง preventive จริงๆค่ะ อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมานะ แต่เรามองว่า ทำยังไงให้ มันมีคนมาช่วยดูแลเรื่องนี้ ทีนี้ เรามองไปถึงกลุ่มที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์ในประเทศไทยค่ะ social worker หนึ่งเนี่ยนักสังคมสงเคราะห์ในประเทศไทยเนี่ยทุกท่านทราบไหมว่าจำนวน ratio คืออัตราส่วนของนักสังคมสงเคราะห์ต่อจำนวนประชากรเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ติดอันดับล่างๆเลยนะคะของอาเซียน ต่อประชากร 100,000 คน เรามีนักสังคมสงเคราะห์ทั้งสิ้น 4-5 คน 4-5 คน ซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยพอเราเข้าสู่ช่วงที่ เป็น aging society หรือสังคมสูงวัย ความต้องการของคนที่จะเข้าไปในฐาน เข้าไปในพื้นที่ต่างๆในชุมชน คือเข้าไปคลุกคลีกับปัญหาจริงๆเนี่ย มันจะยิ่งเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งกลุ่มนักสังคมสงเคราะห์เหล่านี้เนี่ยค่ะ ควรที่จะได้รับการ train ควรที่จะได้รับการส่งเสริม ให้เป็นนักสังคมสงเคราะห์มืออาชีพ และมีบทบาทในเรื่องของการเป็น caretaker นะคะ ดูแลผู้สูงวัยด้วย เพราะฉะนั้นนโยบายที่ 3 ของพรรคประชาธิปัตย์คือสร้างนักสังคมสงเคราะห์มืออาชีพที่มี career path ในการเติบโตนะคะ ในระดับตำบลมีประมาณ 9,000 คนนะคะ เราจะสร้างให้ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ